เฮ้ยตามตำรวจไหมวะ ตามตำรวจ โอ้ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วสวัสดีครับหมวดมัม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปไหนกันครับ
ทำ
ไปไหนกัน
อ๋อ
อ๋อไปซื้อเรือซื้อเรือ
ไปเซเว่นครับ
อ๋อจะไปเซเว่น
ครับผม
หมวกกันน็อกไม่ใส่ทั้งคู่เลยนะ
หมวกกันน็อกมึงไม่ใส่มาวะ
ทั้งสองคนเลย
บอกได้ใส่กันหลังนี่ใช่ไหมครับข้างหน้า
อ๋อใส่วันหลังได้ใส่วันหลังใช่ไหม
โอ้ ไม่ใช่ ต้องใส่ตอนขับรถ
ครับลืม
ใบขับขี่
ลืม
ใส่
ใบขับขี่ละ
ได้ไหมครับเคมี
มีอยู่ไหน
ผมทิ้งไว้แล้วผมทิ้งไว้แล้ว
ทิ้งเอาใบขับขี่ทิ้งแล้วครับ
ทางถนน
ก็สรุปเหมือนไม่มี
ไม่มีไม่พกมาวะ
สอ
เอาโอกบ้าอะไรนักหนา
งข้อหาประมาณ500
สองข้อหา500
ไปเสียค่าปรับที่โรงพัก
เนี่ย
ไม่ หมวดเคลียร์ตรงนี้ได้ไหมครับ
ผมไม่รับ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 เงิน
บอกอะไรไหม
จ่ายตำรวจ
อ่ะ
ก็บอกว่าผมไม่รับเงิน
หมวดไม่รับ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 
no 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 ประโยชน์
เปลี่ยนแบงค์เปลี่ยนแบงค์เปลี่ยนแบงค์
ไม่มีประโยชน์
บอกว่า
เฮ้ยให้ตำรวจก่อนมึงเอานะ
เอา
ก็พูดไม่รู้เรื่องครับผมไม่รับเงินไม่รับสินบนนี่
เขาบอกว่า
ติดสินบนเจ้าพนักงานแล้วนะ
ขี้เกียจรับเงิน
ไม่รับใช่ไหมเปลี่ยนใบเปลี่ยนแบงค์
ขี้เกียจ ขี้เกียจ เปลี่ยนไหม
แบงค์พันเลย
ยัง
แล้วพัน
จะมายัดเยียดอีก
แล้วเกิดบ้านเด็กอัน
ไม่ ผมมือสะอาด
เฮ้ยเขาไม่รับทำไงวะ
อ๋อ
คุณติดสินบนเจ้าพนักงาน
หนาเป็นนักงาน
ถ้างั้นไปโรงพัก
น่ะซวยกูแล้ว
อ๋อ จะจัดด้วย
โอเคไหมทีนี้
จัดไป
ไป นั่งดีๆ
เปิดตูดิ
เป็นไงเป็นไง
อะไรเอาพายุเปียกตูดให้
ฮะ บอกแล้วว่าจะไปเล่นกับหมวดมัมหมวดมัมของแท้
อะไรนักหนา
อะไรนัก
เปิดประตู
เปิดประตู
รำคาญ
ค่อยๆมา
เอา
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
แป๊บนึงค่อยๆค่อยๆ
ค่อยๆลงก้มลงก้มหัวลง
ก้มหัว
ไม่ได้
ไม่ได้อะไร ขี้เมา
เริ่มโหแล้วเริ่ม
เดี๋ยวคว่ำเลย
ของขึ้นแล้ว เอ้า
ของกินแล้วของกิน
เล็กอยู่ไหนวะ